หมอชลน่านเตรียมยกร่างกฎหมายใหม่กัญชา ห้ามใช้สันทนาการ ปิดช่องโหว่ช่องว่างที่เป็นข้อห่วงใยของประชาชน โดยเฉพาะการนำพืชสมุนไพรไปใช้ผิดประเภท ก็เรียกได้ว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการใช้พืชสมุนไพรอย่างกัญชาได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ นับตั้งแต่เริ่มมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่กันขึ้นมาเลยทีเดียว ภายหลังจากเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสาธารณสุข ออกเปิดเผยถึงการยกร่างพระราชบัญญัติกัญชงกัญชา พุทธศักราชใหม่ อ้างอิงจากการให้สัมภาษณ์เที่ยวล่าสุดนะคะของนายแพทย์ชลน่าน ถึงขณะนี้กฎหมายเกี่ยวกับกัญชาได้มีการยกร่างพระราชบัญญัติกัญชงกัญชาเรียบร้อยแล้ว จากนี้จะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จากร่างเดิมมี เก้าสิบสี่ มาตรา ขณะนี้เหลือ เจ็ดสิบ กว่ามาตรา แต่ในส่วนของรายละเอียดสาระสำคัญนั้นยังมีจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องมาตรการการควบคุมการอนุญาตอนุมัติ เช่น ผู้ที่จะปลูกกัญชา เดิมอนุญาตให้แค่ไปจดแจ้งเท่านั้น แต่ตอนนี้เห็นว่าต้องเป็นสมุนไพรควบคุมต้องมีการอนุญาต ใครจะปลูกก็ต้องได้รับการอนุญาตให้ปลูก นอกจากนี้นะคะยังมีมาตรการควบคุมไม่ให้มีการใช้กัญชาผิดประเภท ถ้ามีการจดทะเบียน Cannabis Shop แล้วก็อนุญาตให้ใช้ใบอนุญาตเดิมต่อได้ แต่จะใช้อะไรก็ต้องได้รับอนุญาตเสียก่อน ต้องอยู่ภายในใต้การควบคุมทั้งหมดขณะที่คำถามที่หลายคนสงสัยณตอนนี้นะคะ ที่ว่าจะมีการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านตอบว่า ถ้าถามว่าจะให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดดีไหม ผมคงตอบตรงนี้ว่าไม่ เมื่อถามย้ำนะคะว่าจะไม่มีการนำช่อดอกกลับไปเป็นยาเสพติดใช่หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านก็กล่าวว่ายังไม่มี ส่วนที่จะยืนยันได้หรือไม่ว่าร้านจำหน่ายกัญชาจะไม่ได้รับผลกระทบจากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ นายแพทย์ชลน่านก็ระบุว่าก็ต้องไปดูกฎหมายที่จะเขียนเอื้อประโยชน์ให้กับมิติของการแพทย์และสุขภาพ อะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการใช้ผิดประเภทย่อมได้รับผลกระทบ ต้องไปดูในบัญญัติในกฎหมายต่อไปในอนาคต เหนื่อยทำเสียงหมอชลน่านแล้วนะ